พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ เอาเลยเอาเลย
โอเค เหลี่ยมเหลี่ยม เหลี่ยม เขาเทมาซ้ายเขาเทมาซ้ายเขาเทมาซ้ายเราเขาเทมาซ้ายเรา
ต้องเปิดไมค์ค้างครับโอเคไมค์ค้างผมไมค์ค้างแล้ว
ล้นล้น
นั่นแหละ
ดันดันดัน
ระวังระวังระวัง
ตัวหน้ากระตายตัวหน้ากระตายแล้ว
ตายหนึ่ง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 
สวยสวยสวยตายหนึ่งแล้ว
เอาหน้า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 อย่าไปสนใจ
มาชิดมาชิด
นึกว่าพวกเรา
นั่นน่ะ
ชิบหาย
จะตายหมดแล้วนะจะตายหมดแล้วนะไม่รู้ว่ากินยายัง
มาเจ้าตัดขวามาเจ้าตัดขวาตัดขวาเอามานี่ตัดขวา
Sorry.
เฮ้ยตาย
โอ้
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ฝั่งเรามันไอ้นี่เกินอะ
ไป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 มีแล้วมีแล้วมีแล้วไปดิ
แล้วก็ไปยืนกันที่โล่ง
ถ้ามีเราปล่อยเลยอะ ไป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 ยิงยิงยิง ตาย
หมดยังหมดยัง
กลุ่มเรามีแค่นี้เหรอ
ๆลองทำก็ไม่เป็นไรหรอก
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่เฮ้ยสองตัวดูนอนนอน
ถ้าพี่ใส่ซิ ถ้าพี่เจ้า วิ่งวิ่งเข้ามาขัดทำไมน่ะกำลังฟันเลยอะ ถ้าเจอใครฟันน่ะยิงอย่างเดียวน่ะไม่ต้องวิ่งเข้ามา
อ่ะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
พาธนู
ถ้าเกิดพวกเราวิ่งมาถึงเรานี่เรายิงได้เลย เฮ้ยเขายิงเราก่อนว่ะ อยู่กลางอยู่อยู่กลางอยู่มาเชลอยู่กลางอยู่ อ้อมไปอ้อมขวาไปไหม ขวามาขวามาขวามาขวาขวาขวา ไปขวาสามตัวขวาสามตัวไปเลยไปเลยไปเลย ไม่เป็นไร
รับหน่อยรับหน่อยผมเจ็บผมเจ็บ พูดเลยพูดเลยพูดเลย
นวดไปนวดไปนวดไปนวด
ตัวที่เหลือ
โดนโดน ธนูโดนธนูโดน
ปั๊มยาอยู่ ปั๊มยาด้วยปั๊มยาด้วยปั๊มยาด้วยสหาย
ยิงยากเหมือนกันนะ
ถอยออกมาไม่ work ว่ะไม่ work ไม่ work แผนนี้ไม่ work แผนนี้ไม่ work
ยิงยากอะสู้วามินไม่ได้วามินยิงดีกว่าอีก
มันเห็นแล้วเห็นแล้วเขาเห็นแล้วล่ะเขาเห็นแล้วล่ะ เล่นไหนเล่นไหนเล่นไหน
เฮ้ยผมว่าเรารวมกันดีกว่าหายสองหายสองตอนนี้หายสอง
มา
ไปไหนน่ะไปไหนสองคนน่ะ
บุกเลยตัว
ตัวรุดตัวรุด ถอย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 
ไปฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้ไม่มีมันไปอยู่ตรงกลางหมดแล้วอยู่ตรงกลางอยู่เลนกลาง
มาหน่อยมาหน่อย
มันมาอยู่เลนกลางอยู่เลนกลาง
ไปดันมาผมพร้อมแล้ว ระวังระวังวิ่งตัดหน้ากัน
ตัวนี้ตัวหลุดตัวหลุด
โดนโอบซ้ายโดน ไปเลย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 ดันได้ดันได้ดันเลยดันเลย
ตายตาย ตาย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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ตายแล้วตายแล้วตายแล้วลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว ลุกแล้ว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 
โอ้ย
หมดยังหมดยังเอ้ย
โดนลุมเลยอะโอ้ย
เอ้ยอันนี้กลุ่มกันกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยตกคนเดียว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 เออมีแล้วมีแล้วมีแล้วไม่ต้องตก เอ้าโดนระเบิดโอ้
วิ่งไปวิ่งไปไหน
เดี๋ยวลืม โอ้ย มาดูตายก่อน
เออจะนะโว้ย
โอ้ชนะโอ้ข้าชนะนะ